เสือดาวอะ เสือดาว มามามาดื่ม มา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 ดื่ม มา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 ดื่ม มามามาดื่ม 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 มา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 ดื่ม ตื่นขึ้นมาหยิบเสื้อผ้าลืมไปนี่หว่ายังไม่ได้ล้างหน้าวันนี้พลาดไอ้มีนัดนี่หว่ากี่โมงวะเนี่ยตายแล้วเที่ยงกว่าพลาดไม่ได้นัดกับอาจารย์ออกกำลังกายอัดที่ด่านฟ้ากันไม่เนี่ยรอบ10 โมงกว่าอดฟิตแน่เลยถ้าไปไม่ทันเวลาเพราะ5 โมงเย็นมีนัดกับสุราดื่มแน่เลยถ้ามาไม่ทันเวลาสนุกสุดใจไปกับน้องสุราพรุ่งนี้มีอีกประมาณ5 คิวกว่ามีกิ๊กกันทั่วเมืองหัวใจสู้ซ่าเมาตอนเช้าไปถึง9 โมงกว่าทุกคนรุ่นใหม่ไม่มุ่งเสพยากินเสือดาวดีกว่าตามภาษาวัยมันกินเน็ตเน็ตเกียบเด็กอนุบาลกินนานนานเกียบเด็กป.4 กินทีทีเด็กมหาลัยกินใจกินกัน happy กินวงใหญ่มากินกับเท่กินวงนี้ที่ข้างบ่อเต่ากินมากินกันสบายใจกินด้วยได้กินไหมโอเค โย่
เสือดาวดิ
เสือดาว นะทุกคนกินกันหมดอลหม่านจระวัดสุขสันต์กันมันหยดกินบนเรือบนเครื่องบินกินบนรถทุกอาชีพกินกันหมดอนาคตจะเป็นไงแม่ค้าขายผักนั่งกินกับด็อกเตอร์พยาบาลสาวกินกับเด็กเรียงเบอร์สาวออฟฟิศกินกับร้านในอำเภอเจ้าของร้านบาร์เบอร์กินกับโลกกำนันมีวันหนึ่งไปกินห้องหญิงมากินไม่ถึงชั่วโมงก็มีคนก็มาตายแน่เฮ้ยอาจารย์นี่หว่าเขาจะเข้ามาว่าหรือจะมากินกับเรากูจะบ้าตายนะไม่ใช่อาจารย์เพื่อนล้วนๆมารวมตัวกลุ่มเบลเลอร์นั่งกินกับหญิงด้วยความเหวอที่เสลอกลัวเพื่อนๆหาว่าเราไม่ชวนกินนิดเน็ตกินกับเด็กอนุบาลกินนานๆเก็บเด็กปอเฟกินทีทีกินกับเด็กมหาลัยกินตามใจกินกัน happy กินใหญ่มากินกับเฟ่กินตรงนี้ที่ข้างบ่อเต่ากินกันสบายใจกินทั่วไทยกินไหมโอเค
เสือดาวเสือดาว
ดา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  ดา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 
Yo yo.